น่านต้องอดทนใช่ไหมคะแม่
ได้บอกเงื่อนไขเขาหรือเปล่าว่านอกจากแต่งงานแล้วเนี่ยยังต้องท้องให้ด้วยนะ
พวกอาบอกว่าจะให้น่านออกไปอยู่ที่อื่น แต่พอไปถึงกลับเป็นห้องเช่าเล็กๆ
พ่อกับพ่อของน่านน่านจะไม่คุยกับพ่อแล้วเหรอ
น่านได้ตอบแทนในฐานะลูกไปหมดแล้วค่ะ พี่คุณทำแบบนี้ทำไมคะ คุณเหรอ
บังเอิญจังเลยนะ
น่าน พี่ไม่อยากให้น่านหวั่นไหว
ไม่มีเรื่องนั้นแน่นอนค่ะ น่านรับปาก
แต่เรื่องพักพิงอ่ะพี่เล่าให้ฟังได้นะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะ
พี่แค่สงสัยขอโทษที่มันก้าวก่าย กลัวเหรอ
น่านไม่กลัวค่ะ แล้วก็ จะไม่พยายามต่อสู้กับอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ น่านไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าความสุขเป็นยังไง น่านทราบสถานะตัวเองดีค่ะ พี่คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อให้คนไม่ประสีประสาเรื่องความรัก ก็พอจะรู้ ว่าไม่มีสามีดีๆที่ไหนหลอกให้ภรรยาไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น
แล้วมึงดีนักหรือไงที่แต่งงานก็เพราะเงินเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ค่ะน่านแต่งก็เพราะเงิน
พี่คงน่าสมเพชมากเลยใช่ไหม
พี่คุณรู้อยู่แล้วเหรอคะ
ใช่
ขอโทษนะคะ
น่าน
น่านจำวันที่เราแต่งงานกันได้ไหม วันนั้นน่ะ พี่ต้องข่มใจตัวเองแบบสุดๆเลย เพื่อจะไม่ให้ทำมากกว่าแค่เอาปากแตะกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พี่จะไม่ข่มใจตัวเองเลย พี่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ว่าพี่ตกหลุมรักน่านตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น และพี่ก็จะจูบน่านอย่างที่พี่รู้สึก
ไม่ต้องย้อนกลับไปตอนนั้นก็ได้ค่ะ คุณ
น่าน
พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
แก รู้สึกอะไรอยู่แกก็หัดพูดความรู้สึกในใจของแกบ้างสิ แกคิดอะไรรู้สึกยังไงแกก็พูดออกมาบ้างสิ แม่น่ะ อยากได้คำตอบจากใจจริงของแกน่ะ
ก็วันนั้นน่ะ